สวัสดีครับผมแอ๊นฟอร์ดครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว Ford Everest คันนี้เป็น Everest รุ่น สองจุดศูนย์ Titanium Plus Bi-Turbo และค่าจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เหมือนเดิมครับกับชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มจัดให้รอบคันครับ และเรียงต่างของรถคันนี้จะเป็นอย่างไรเรามาชมพร้อมกันเลยครับ รถ Everest คันนี้มากับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรครับ และยังมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดครับ รถคันนี้จะตกแต่งเน้นสไตล์สปอร์ตออฟโรดครับ โดยเริ่มต้นจากในส่วนของด้านหน้าครับ ตรงไฟหน้าผมได้อัปเกรดชุดไฟหน้าให้ใหม่มาเป็นชุดไฟหน้าแบบไฟมัสแตง ชุดไฟหน้าแบบไฟมัสแตงนี้จะประกอบด้วยไฟมัสแตงพร้อมไฟวงแหวนครับ ตัวไฟนะครับมัสแตงและไฟวงแหวนเวลาที่เราเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้ารถไฟจะติดขึ้นมาเป็นแสงสีขาวครับ แต่เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวหรือว่าไฟขอทาง ตัวไฟมัสแตงจะติดขึ้นมาเป็นแสงสีเหลืองแล้ววิ่งเป็นสเต็ปครับ ตัวไฟวงแหวนตัวนี้นอกจากความสวยงามแล้ว ยังเพิ่มความสว่างให้กับไฟหน้ารถอีกด้วย รวมถึงยังทำให้ด้านหน้าของรถดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ ตัวไฟหน้าผมได้ติดชุดครอบไฟหน้าแบบสีดำเงาให้ เพื่อเสริมไฟหน้ารถดูมีมิติมากยิ่งขึ้น รวมถึงยังทำให้ด้านหน้าของรถเนี่ยดูมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นด้วยอีกครับ ตัวหนังสือคำว่าเรสที่ฝากระโปรงของรุ่น Everest Titanium Plus ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีมาให้อยู่แล้วทุกรุ่นครับ แต่คันนี้นะครับผมทำสีให้ใหม่มาเป็นแบบสีดำเงาเพื่อเสริมความเป็นสปอร์ต ของเดิมของเขาจะเป็นสีโครเมียมครับ และไฮไลท์เลยของด้านหน้าของตัวกันชนนะครับ ก็คือชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นี้จะประกอบไปด้วยกระจังหน้ากันชนหน้าและก็คิ้วล้อครับ ตัวกระจังหน้าของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider จะเป็นกระจังหน้า Ford ที่มีขนาดใหญ่ครับ เพื่อให้รับลมได้ดีรวมถึงนะครับ ยังทำให้ด้านหน้าของรถเนี่ยดูมีความดุดันมากยิ่งขึ้น การที่รับลมได้ดีนะครับ จะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนครับ ตัวกระจังหน้าของคันนี้สีที่ผมทำให้จะเป็นสีแบบสีดำเงาครับ เพื่อเสริมความเป็นสปอร์ตให้กับด้านหน้าของรถ ตัวหนังสือคำว่า Ford ของคันนี้ผมก็ทำเป็นสีดำเงาให้ด้วยเช่นเดียวกันครับ แต่ตัวหนังสือคำว่า Ford ลูกค้าสามารถเลือกได้ครับว่าอยากได้เป็นสีดำเงาหรือว่าสีอะไรสามารถแจ้งกับผมได้เลย และกระจังหน้านี้ยังมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ที่บนกระจังหน้าอีกสามดวงครับ ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับที่ผมติดตั้งให้จะเป็นแบบแสงสีขาว แต่จะมีให้ลูกค้าเลือกครับว่าเป็นแสงสีขาวหรือว่าแสงสีส้มนะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับเอกลักษณ์ที่เด่นชัดเลยของเขาก็คือไฟ แอล อี ดี รูปตัว C ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับไฟ แอล อี ดี รูปตัว C เนี่ยของเขาจะฝังไปที่ในส่วนของตรงกันชนเลยครับ และก็ข้างๆไฟ แอล อี ดี รูปตัว C นะครับ จะเป็นอะคริลิกแบบสีดำเงาครับ ตัวนี้จะทำให้ตัวกันชนเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น รวมถึงให้ด้านหน้าของรถเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ ไฟตัดหมอกยังคงใช้ไฟตัดหมอกเดิมที่มีมาจากโรงงานอยู่แล้วครับ หล่อสวยเท่เลยนะครับ กับชุดแต่งของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider และชุดแต่งนะครับของ Everest นะครับจะมีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบครับ อยากได้ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider Raptor หรือเป็นกันชนเหล็กออฟโรดอันนี้สามารถแจ้งกับผมได้เลยครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับ ติดคิ้วล้อทรงเดียวกับตัว Raptor ตัวคิ้วล้อผมทำสีให้มาเป็นแบบสีดำเงาครับ เพื่อให้เข้ากับชิ้นงานต่างๆ แล้วก็เสริมความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถ ส่วนล้อแม็กคันนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่ มาเป็นล้อแม็กนะครับของ Fuel แท้ ขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้วลาย Vapor ครับ รวมถึงผมได้เปลี่ยนยางให้ใหม่ด้วยเช่นเดียวกันมาเป็นยางของ บี เอฟ Goodrich ครับ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ครับ ในส่วนของแก้มด้านข้างของตัวรถกระจกมองข้างแล้วก็ตัวมือเปิด ของเดิมของ Everest รุ่น Titanium Plus จะเป็นสีโครเมียม คันนี้ผมทำสีให้ใหม่ มาเป็นแบบสีดำเงาครับ เพื่อเสริมความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถและก็เข้ากับชิ้นงานต่างๆครับ เบ้ารองมือเปิดประตูตัวนี้ผมติดเพิ่มเข้าไปให้ครับ เป็นเบ้ารองมือเปิดประตูแบบสีดำเงา ตัวนี้นอกจากความสวยงามแล้วยังช่วยป้องกันรอยเล็บมืออีกด้วยครับ เรามาดูภายในรถกันต่อเลยครับ Everest รุ่น Titanium Plus นะครับ เบาะของเขาจะเป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีเทาครับ ตัว Everest รุ่น Titanium Plus จะมาพร้อมกับ Panoramic Moonroof นะครับ และก็ยังมาพร้อมกับจอขนาด แปด นิ้วอีกด้วยครับ จอตัวนี้จะรองรับทั้ง iOS และ Android Auto ครับ ส่วนตัวเกียร์นะครับ คือเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด สามารถปรับเล่นเกียร์ได้นะครับ เลือกโหมดการขับขี่ได้ครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ครับ สามารถควบคุมเครื่องเสียงผ่านพวงมาลัย แล้วก็ตัวพวงมาลัยจะมี Adaptive Cruise Control มาให้ด้วยครับ ตัวนี้ช่วยเสริมให้กับการขับรถนะครับของเราเนี่ยขับขี่ได้สบายมากยิ่งขึ้นครับ ไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าแบบอัตโนมัติครับ และสามารถปรับตั้งระดับสูงต่ำของไฟหน้าได้อีกด้วยครับ และที่ปัดน้ำฝนนะครับของคันนี้ก็เป็นออโต้ครับ คร่าวๆนะครับ คิ้วกันสาดข้างผมติดเพิ่มเข้าไปให้ครับ เอเวอเรสต์ทุกรุ่นจะไม่มีคิ้วกันสาดข้างมาให้จากโรงงานครับ ส่วนหลังคาผม wrap สติ๊กเกอร์ให้เป็นสติ๊กเกอร์แบบสีดำด้าน ตัวสติ๊กเกอร์จะมีลูกค้าเลือกสองสีครับ เป็นแบบสีดำด้านหรือว่าสีดำเงาครับ ตัวสติ๊กเกอร์พอเรา wrap เข้าไปแล้วเสริมให้ตัวรถดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น รวมถึงยังทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ หลังคาผมได้เปลี่ยนเสาอากาศให้ใหม่นะครับ มาเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลาม ส่วนด้านท้ายครับ ผมได้เปลี่ยนชุดไฟท้ายให้ใหม่มาเป็นชุดไฟท้ายแบบไฟ จี แอล ซี ซึ่งชุดไฟท้ายแบบไฟ จี แอล ซี นี้นะครับ นอกจากความสวยงามแล้วนะครับ ก็ยังเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถของเราอีกด้วย ก็คือไฟท้ายของไฟ จี แอล ซี เนี่ย เวลาที่เราเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้าไฟของเขาจะติดขึ้นมานะครับ แบบเต็มดวงเลยทำให้รถหลังที่ตามเรามาเห็นเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ไปดูคลิปก่อนๆหน้านี้ได้นะครับ ผมจะมีเปิดไว้ให้ดูนะครับ ว่าไฟท้ายของไฟ จี แอล ซี เนี่ย เวลาที่เราขับรถยามค่ำคืนเนี่ยรถหลังเนี่ยเขาจะเห็นเราได้ชัดเจนยังไงนะครับ ตัวคาดท้ายผมเปลี่ยนให้ใหม่มาเป็นตัวคาดท้ายแบบมีไฟเบรกและไฟถอยหลังแบบที่เป็นไฟ แอล อี ดี ครับ เวลาที่เราแตะเบรกตัวหนังสือคำว่า Red จะติดขึ้นมาเป็นแสงสีแดง และเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังตัวหนังสือคำว่า Red จะติดขึ้นมาเป็นแสงสีขาวครับ เช่นเดียวกันครับ รถหลังที่ตามเรามาเวลาที่เราแตะเบรกเขาก็จะเห็นเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ กาดกันชนด้านท้ายผมทำสีให้ใหม่มาเป็นแบบสีดำเงาเพื่อเสริมความเป็นสปอร์ตให้กับด้านท้ายของรถครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่ครับมาเป็นไฟตัดหมอกแบบที่เป็นไฟ แอล อี ดี ครับ เวลาที่เราเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้ารถไฟตัดหมอกนะครับ จะติดขึ้นมาเป็นรูปตัว C นะครับ ตรงขอบเลยนะครับ แล้วก็เวลาที่เราเปิดไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตรงกลางสี่ดวงจะติดขึ้นมาครับ ตัวนี้ผมขอแนะนำว่าให้เปิดเฉพาะเวลาที่ฝนตกหนักหรือเวลาที่มีหมอกเท่านั้นครับ ไม่งั้นตัวไฟจะแยงตารถหลังที่ตามเรามาได้ครับ ท่อไอเสียผมเปลี่ยนให้ใหม่ครับ มาเป็นท่อของ เอช เค เอส ท่อของ เอช เค เอส ตัวนี้นะครับ จะมีใบเซอร์เรื่องการวัดค่าของเสียงมาแล้ว หากโดนตรวจเรียกนะครับ ลูกค้าสามารถยื่นเอกสารตัวนี้ให้กับเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ ฝาถังน้ำมันผมได้ติดตัวครอบฝาทำแบบสีดำเงาให้เพื่อเสริมความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถรวมถึงยังช่วยป้องกันรอยด้วยครับ บันไดตรงชายบันได ผมได้ทำสีให้นะครับ มาเป็นแบบสีดำเงา เพื่อให้เข้ากันกับชิ้นงานต่างๆ และก็เสริมให้กับตัวรถเนี่ยดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และหากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถเอเวอเรสต์ไปใช้งานอยู่ไฟก็ตาม โทรมาคุยมาติดต่อมาสอบถามกันได้เลยครับยินดีคำปรึกษา อยากแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหนสามารถแจ้งผมได้เลยครับ แต่งรูปแบบตามที่ลูกค้าต้องการ อุปกรณ์ทุกชิ้นที่ผมติดตั้งให้ ผมมีการแจ้งความคุ้มครองผ่านบริษัทประกันภัยให้ หากเกิดเหตุบริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบกรณีที่ผมติดตั้งให้ทุกชิ้นครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงบนใจใดทั้งสิ้น หากชอบคลิปนี้ผมรบกวนช่วยกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามกันด้วยนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปครับ วันนี้ผมขอรีวิวคร่าวๆเพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ